ใช่ล่ะ
เหมือนถึกต่อนะเนาะ
ลูกตกใจ คล้ายๆ จุดเริ่มต้นของมะเร็งผิวหนัง
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมากิน เป็น อันนี้ขั่วต่อใส่ไข่ เปิดยังกินข้าวเด้อ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้คุณแม่ อันนี้เป็นหมูของเรา แพ็คละสองร้อยแปดสิบบาทครึ่งกิโล อันนี้เป็นอะไรนะปลา
ปรมัต
ฮะ เคยกินอยู่ปะ
ปรมัต ก็เคยกิน
ปรมัตคุณแม่มาจากวัด คุณแม่เพิ่นบวชชีทุกวันพระนะคะ กินจังไหนกินใส่ข้าวบ่แกงหน่อไม้ กินยำใดก็แซ่บ อืม ตับกบ มันต้องมีแจ่วเนาะ สั่งส้มตำไว้ แต่ว่าให้เพิ่นท่าเอาเนื้อ ส้มตำกับลาบหมู ไว้กินแรงพุ่นละหิวแล้วน้ำปลาอย่างเข้ม กินมาก่อนเด้อแม่อุตส่าห์มาให้ที่หลีเขาให้กินกับผักอย่างนะ
กินเลย
ผักอีเลือดก็แซ่บอยู่นะมันบ่จามอ่ะปกติกินมาสมอมันสิสำลักนะ คล้ายๆกับรู้จักมักเดือบ่เคยกินตำตะไคร้บ่
มันตำตะไคร้ปะ
อืม อันนี้โลละเจ็ดร้อยบาท ไข่ต่อ อันนี้ก็หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง แล้วแต่คนมักเนาะ บางคน ซื้อเห็ดละโงกโลละห้าร้อยหกร้อยได้แต่ไอ้ซื้อบ่ได้นะแต่เห็ดเพาะซื้อได้ เพราะว่าบ่ได้มักหลายนะ
มักหามากกว่า
อืม เมื่อนั้นขีดละร้อยยี่สิบเนาะ อยู่ตลาดใบพัด โลพันสอง ต่อหลุม ฤดูของต่อได้ไหมเนี่ย อร่อย เขาเอิ้นหม่ำมาเลยปะอืมแซ่บบ่แซ่บอืม แต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวเอาบ่มักไส้กรอกที่เปรี้ยวๆบ่แซ่บแหนมคือกัน ไว้นี่เนาะไข่หำเนี่ย ไข่หำดำ บ่ได้พาพี่น้องกินข้าวนานละ มันเลือกกินข้าว สินค้าเราเอง แต่ว่าอายบ่ค่อยมักกินเนื้อปานใดสายหมูนะคะเนาะโบเนาะ อันนี้ไม่ติดมัน ติดมันเล็กน้อย อย่าให้มันแห้งหลาย ถ้าสมมติว่าไม่ติดมันเลยมันจะแห้งนะคะทุกคน อร่อย เลือกความ ก่อนๆไปเนี่ย กบ
เขาเป็น
เบิ่งแม่ตักให้มีแต่ตับ แม่ได้กินยังนาง ความรักของแม่ สงสัยสิได้ไปเยี่ยมแม่น้องโบ แล้วเป็นยังนะโบ
เป็น
เฮ็ดผู้เดียว ก็สองคนแล้วน่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวต่อนะคะก่อนต่อเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูวิวัฒนาการ ก่อนที่มันจะเป็นสีขาวนี่มันเป็นสีดำแบบนี้ก่อนเลยจ้ะ ถ้าถามว่ามันกินอีหยังพวกต่อนี่โดยส่วนมากแล้วมันจะไปกินพวกที่แบบว่าพวกปลาแห้งเขียดแห้งเนื้อแห้งอะเนาะที่เขาจะตาก แล้วก็อาจจะกินหลายกว่านั้น อันนี้คือตัวที่แบบว่า ออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะมีขี้ข้างใน แล้วพอมัน แก่กว่านั้นก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ ใส่นางมันเด้ แล้วเขาก็จะเป็น นางอย่างนี้ เห็นแล้ว แล้วนี่นี่นางตัวนี้นางใหญ่ อย่างนี้แล้วก็มาเป็นนางแบบนี้ แล้วก็มาเป็นแม่อย่างนี้ นี่แบบนี้นะคะ คือแพงเนาะมันหายากยังว่าแล้วเนาะของป่า บ่กินค่ะโบ กบ มันก็แซ่บอยู่แต่ว่าเราต้องเอา ผักอีเลิศ คุยคือเราเนาะ ถ้าสีดำอย่างเงี้ย มันจะรสชาติข้างในขี้เพื่อนอะนะมันจะคล้ายๆกับดินจ้ะเราก็ต้องเอาออกมาแบบนี้ ออกมาอย่างเงี้ยอันนี้คือขี้ขี้ของต่ออันนี้กินได้ อร่อย เอาเห็ดหน้าตา ตัวที่ไปส่งของ ไปรษณีย์นะบอ กับแฟตนะ แฟตฮอดก่อนไปรษณีย์
เอาบะ แค่มือหนึ่ง
ยัง
เป็นอย่างหัน
เอาถึกอันนั้นตอดกับประจัก ซึ่งเนาะ
ปานแนวตอดเนาะ
มันนี่มันใหม่เลย
หันมาเบิ่งฟังนี้ พี่น้องเราเป็นอย่างหัน
ลูกตกใจ คล้ายๆจุดเริ่มต้นของมะเร็งผิวหนังจะไปเบิ่งเด้อ อีหลีแต่ว่าไปหาหมอแล้ว
บอกว่า
หมอบอกว่าอ่า
คือฮอนหน้าแบบนี้
เออมันขึ้น หมอบอกว่าแพ้สารเคมีโดยไม่รู้ตัวกับ อาจจะโดนแมลงต่อยหมายถึงว่าพิษของมันนะมัน เราถามมาก่อนนะนี่จะถึกอย่างเขาบอกถึกแตนต่อตรงนี้ตามแม่
อืม
แล้วเราบอกว่าหลังอาการหลังจากนั้นเป็นอย่างอยู่บ่ไม่ได้เป็นแล้วอันนี้ดิ เขาบอกว่าถ้าจำความได้ดีก็เหมือนว่าฉีดน้ำหอมใส่ข้อพับเรื่องยังบอก ตอนฉีดเป็นรู้สึกเขาบอกแต่ผ่านมามือสองมือแล้วความรู้สึกว่าตรงข้อพับเนี่ยมันแดง
อืม
แดงแล้วตรงนี้มันเป็นจ้ำเป็นจุด จะอยู่มาเมื่อวานมันเป็นรอยเหมือนรอย รอยไหม้รอยเปื่อยนะ
เหมือนไปแบบ อืม
บอกหมอเราบอกว่า
หมอเด้อ
บริษัท แล้ว แล้วเราใช่เหรอ
เหมือนถึกตอดอะเนาะ
อืม
ใครรู้บอกหน่อยนะคะ
เหมือนน้ำเพิงห่อนลวกประมาณ
ไม่เคยเป็นแล้ววะ
บ่เคย
มันคือแบบว่าคือแมลงที่แบบ
อืมเหมือนแมลง
ใหม่ๆอ่ะ ตอด
มันชอบถึกตอดตอนนั้น
จะเผยเป็นอย่าง จะในลูกมันคือคือจุดเริ่มต้นของมะเร็งผิวหนังจะไปเบิ่งเด้อจะไปเบิ่งเลยจะไปเสิร์ชเลย
ฮะ มันใหม่กว่านี้มันเป็นกะ
เออแต่อันนี้มันเพิ่งเริ่มต้นหมอบอกว่าสามสี่วันเดี๋ยวก็หายแล้วให้ยา ยาแก้แพ้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ยาทา ง่วงตลอดจักยาอีหยังบ่จักหลับเมื่อวานนี้กินมาจากหาป่า
อืมง่วง
กินกินยาปุ๊บหัวตกหมอนเขาหลับเลยได้อายสองทุ่มอ้าวบ่เคยเป็น ปกติเขาหลับเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่เมื่อคืนเนี่ยแบบกินยาลงไป หลับแบบหลับหลับแบบหลับบ่ฮู้เมื่ออีหลีอ่ะ
จะตื่นมาเดี๋ยว วางยาวเลย
ตื่นมา ตื่นมาตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วข่มตาเจ้าของนอนต่ออีกบ่มันบ่แม่นเวลาตื่น อายุตำหงมากินล่ะ ซื้อส้มตำกับส้มผักมา ให้หนูกินกับลูกหนู หนูก็เลยบอกเอว่าไปเจาะดูสิอาหารป้าอายมีอะไร
ได้ไหมเนี่ย
ได้
กินสิปรมัต
กันโจไหน
ปรมัต
กันโจคือเปิดมัน
<laughs> อันปันซามักสมมอเจรเจาะซีอิ๊วกรอกไป อีเมียจังสกี พระอะไรเจีย
อ่ะ
สมัยทาอะไรแบบประบวชนะ
อืม
อะไรอะไรเจียอาหารสมัยไม่บืนเจียปรมัตอะไรปะ ชิมเบอร์
คล้ายๆมังสวิรัติ
คล้าย อืม คล้ายๆกับ ตำตะไคร้กินกับมักเดือ
อืม อืม
รู้เรื่อง
ฝาด ผอมลงยังพี่น้องคอยลดหุ่น
จอยแล้วได้แล้ว เออ
เออเอออ่ะผอมไหน
เหลือแต่กระดูก หอมเหลือแต่กระดูก
เออผอมลงแล้วนะ
เออว่ะ
น้องหมิ่นมาขอสูตรอยู่ งดข้าวเย็นนะคะทุกคน
เอาข้าวเย็นแต่ว่าข้าวกลางเวรนี่กินกี่ครั้ง
กินกินห้ารอบ
อะไรล่ะ เราไม่ได้กินดุแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาหนักสุดคือหกสิบเจ็ดตอนคลอดลูกแล้วก็มาหนักอีกเทื่อตอนขายน้ำนี่แหละหกสิบเจ็ด เกินไปปล่อยโตปล่อยโตปล่อยใจ
พี่น้องไอซิว่าอย่างให้ฟัง ไอโพสสตอรี่ไอศูนย์ให้คนที่ไอว่า ว่ายืมเงินเหลือเสยค่ะ
เออ อืม
หมู่ สงสัยเข้าไปเห็นสตอรี่แต่ว่าบ่เข้าไปเบิ่งหนนะแอนผ่านนะ
อืม อืม
ทักมาแล้วผมไม่ได้ลืมนะครับ
ฮะ
อะไรลูก
ฮะ เอาแม่ทิ้งหนูเหรอแป๊บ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 อะไรเงี้ย
ผ่านบ้านเฮา มีแต่แนวแซ่บๆอันนี้ก็ไม่ได้เสียเงินได้ดิบ่ น้องใหม่หลังบ้าน กบพ่อไปหา
คอยเบิ่งช่องเจ้าเขาว่าเจ้าหันกินข้าวหันว่าลงทุนเลย กินถ่ายคลิป
คอมเมนต์บะ
อ่า เป็นคอมเมนต์ขึ้นมา
ดูเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนมันสิเป็นแบบ กินกุ้งกินนั่นกินนี่แบบใหญ่ๆเนาะมันไม่ค่อยได้กินแบบอาหารแบบนี้นะเห็นดุคือกัน คนเฮามันก็กินแนวที่เจ้าของมักแหละเนาะสิว่าไป กินกุ้งคู่มือกับจักแสดง อันนี้โลละเจ็ดร้อย อันนี้สองร้อยแปดสิบ บริสุทธิ์แต่อันนี้ มีการให้ข่อยไปเบิ่งซ่องสาวเลย สาวเลยชวนหิวอะนะว่าเขาเจ้าลงทุนเอากระซ่องเขาเป็นซ่องที่กินโดยตรงเนาะซ่องข่อยเป็นซ่องไลฟ์สไตล์เนาะ
รับวิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ของเกี่ยวกับเจ้า
อืม อืมได้มาเนี่ย ต่อนะ แซ่บ เจ้าเสียเบิ่งจังไดบ่ทิ่มแล้วจ้ะเนี่ยบ่หมดกะเอาไปกินมื้อ แซ่บ แต่ว่าคอยเป็นคนที่กินอะไรก็เหมือนอร่อย แต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย ตากินข้าว ผิดกัน ผิดกันแล้ว สร้างกันแล้ว <laughs> พ่อถามว่าคือแยกวงกันกินอายกับแอมอายบอกว่าผิดกัน ก็สิว่าไปครอบครัวอายบ่ค่อยสิได้ผิดกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้จะได้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย